อ่ะมาที่ใบที่20กันบ้างดีกว่านะครับใบที่20นะครับถา3เทพสุภา Three Judge of Hades World นะครับ ใบนี้เนี่ยจะเป็นเทพ3คน3องค์เลย นะครับจริงๆแล้วทั้ง3คนนี้เนี่ย Rhadamanthys นะครับ Rhadamanthys นะครับ Aeacus แล้วก็ Minos นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาอ่ะไม่ได้เป็นเทพมาตั้งแต่กำเนิดนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำหน้าที่นี้มาตั้งแต่ตอนต้น นะ แต่ว่าเขาเคยเป็นมนุษย์มาก่อน นะครับ เคยเป็นมนุษย์มาก่อนแต่ว่าฮาเดสเนี่ยเขารู้สึกว่า พวกเขาอ่ะเป็นคนที่มีความยุติธรรมมากๆเลย นะครับก็เลยเชิญทั้ง3คนนี้เนี่ยนะครับ มาเป็นผู้ตัดสินในนรก นะครับ โดยที่พวกเขา3คนน่ะจะมีการแบ่งเขตการปกครองวิญญาณกันด้วยนะ อย่าง Rhadamanthys เนี่ยก็จะเป็นการปกครองพวกวิญญาณชาวตะวันออกหรือว่าฝั่งเอเชีย นะครับ ส่วน Aeacus นะครับ Aeacus หรือ Aeacus อันนี้แล้วแต่เรียกนะครับก็จะเป็นผู้พิพากษาวิญญาณนะครับของชาวตะวันตกหรือฝั่งยุโรปนะ ส่วนสุดท้ายครับ Minos นะครับ Minos คือคนที่อยู่ตรงกลาง นะครับ Minos เนี่ยจะพิพากษานะครับเป็นการตัดสินพิพากษาครั้งสุดท้ายโดยห้ามอุทธรณ์เพิ่มเติม หมายความว่ายังไง นะครับ เช่น ถ้าหากวิญญาณนะครับได้ไป ให้ Rhadamanthys นะครับพิพากษาเรียบร้อยแล้วแต่รู้สึกว่าอะไรอ่ะแบบนี้ฉันก็ทำความดีตั้งเยอะนะฉันช่วยพ่อแม่เยอะมากเลยนะฉันแบบทำนู่นทำนี้ทำนั่นอีกทำไมความผิดของฉันจึงแบบหนักหนากว่าความดีของฉันขนาดนั้นล่ะ นะครับ Rhadamanthys และ Aeacus นะครับก็จะส่งต่อให้ Minos เป็นคนตัดสินแทน นะ Minos ก็จะแจกแจงเลยว่าเธอทำความดีอย่างนี้เธอทำความชั่วแบบนี้ นะเห็นไหมล่ะแบบนี้เนี่ย Rhadamanthys ถูกแล้วเพราะฉะนั้นเธอต้องโทษตามที่ Rhadamanthys เนี่ย ได้ ส่งให้เธอไว้เรียบร้อยแล้วไปรับโทษซะ หรืออาจจะบอกว่า Rhadamanthys บางครั้งเนี่ยเธอก็แบบใจแคบไปหน่อยนะ เขาก็มีความดีจริงๆนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ลดโทษให้หน่อยก็แล้วกัน เห็นปะ คือสมัยกรีกนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าแม้แต่ยมโลกของเขาเนี่ยยังมีการศาลนะครับยังมีการ อุทธรณ์นะครับในส่วนของความดีความชั่วอีกด้วยบ่งบอกว่าในลักษณะของ ความรุ่งเรืองของสมัยกรีกนะครับรวมถึงยุคโรมันน่ะมีความ รุ่งเรืองเป็นอย่างมากนะครับ แน่นอนแหละจะไม่รุ่งเรืองได้ยังไงนะครับก็เทพีทีมิสคอยวาง กฎระเบียบเอาไว้เยอะแยะขนาดนี้นะครับยมโลกก็ไม่สามารถที่จะแบบ ไม่สามารถที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าไม่สามารถแพ้ได้อะคือแบบเขาทำดีเกินเราต้องแบบ ห้ามเสียหน้าเรามีบางดีกว่า นะครับ โดยที่ลักษณะของการดูว่า ใครทำผิดทำถูกเนี่ยเขามีอะไรเป็นเกณฑ์บ้าง นะครับ เกณฑ์ของเขาง่ายๆเลยครับคล้ายกับของ ศาสนาพุทธปัจจุบันมากเลยคล้ายมากเลยคือศีลห้า นะครับศีลห้าแต่เขามีศีลสี่ ตัดข้อ5ไปคือเรื่องสุรา นะครับเรื่องสุราไม่นับว่าเป็นความผิดหรือไม่นับว่าเป็นโทษ นะครับ ก็จะมีเรื่องของ ศีลห้ามีอะไรบ้างนะลืมแล้ว เราเป็นคนไม่ค่อยมีศีลห้าเธอ อ่ะหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์นะครับในที่นี้ก็จะบอกว่าห้ามฆ่ามนุษย์นะครับห้ามทำร้ายจนถึงเลือดตกยางออกนะครับห้ามทำอะไรไม่ดีที่แบบเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายร่างกายแรงๆนะครับนั่นก็คืออย่างแรก นะ อย่างที่สองนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการลักทรัพย์นะครับแน่นอนว่าอยู่ในกรีกเนี่ยห้ามไปลักทรัพย์คนอื่นเขาห้ามไปตบทรัพย์คนอื่นเขาอันนี้ไม่ได้อันนี้ก็ลงนรกเหมือนกัน นะครับ อันที่สามเรื่องของการประพฤติผิดในกามนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าซุสจะมีความ เจ้าชู้อยู่เยอะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ชาวกรีกจะ ค่อนข้างยอมรับในส่วนของการมีชู้นะครับหรือเรื่องของการข่มขืนแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าในส่วนของชาวกรีกเนี่ยเขา เรียกว่าอะไรดีอ่ะเขาเรียกว่า หญิงเขามีคังคุไบอยู่แล้วอะนะครับหญิงขายบริการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะให้ไปข่มขืนคนอื่นเขาแบบนี้มันก็ไม่ได้เหมือนกันห้ามประพฤติผิดในกาม แล้วก็4นะครับห้ามเรื่องของการพูดเท็จโกหกหลอกลวงนะครับข้อนี้ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย4ข้อนี้เป็นลักษณะของ บาปขั้นพื้นฐานนะครับที่ถ้าใครทำก็จะถูก3ตุลาการนี้เนี่ย ตัดสินโทษให้ลงนรกไป นะ สำหรับการลงนรกเนี่ยก็มีการแยกออกไปอีก นะครับเหมือนกับลักษณะของเมืองของประเทศไทยศาสนาพุทธที่เขาบอกว่าโอ้นรกมีหลายขุมมากเลยนะครับ นรกกรีกก็เช่นเดียวกันนะครับมีหลายขุมอีกเช่นเดียวกันนะ ในส่วนของใครก็ตามเนี่ยที่ ทำผิดทำโทษเยอะๆก็จะถูกให้ไปรับโทษในนรกนะครับโดยเข้าไปเลยในโซนสุดท้ายครับดินแดนแห่งทาทารัสนะครับนรกขุมลึกที่สุด ของเรา นะเป็นแหล่งที่ รวบรวม แม่น้ำทุกสายในนรกเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำเฟลจิทอนนะครับแม่น้ำแห่งไฟที่ล้อมรอบทาทารัสเอาไว้ หรือจะเรียกว่าแมกมาก็ได้ นะครับ แม่น้ำแห่งความคร่ำครวญนะครับโคคิซุสนะครับก็จะเป็นแม่น้ำที่มีรสเค็มจากน้ำตาของเหล่าวิญญาณนะครับแม่พวกวิญญาณที่ทรมานนะครับก็จะหลั่งน้ำตาแล้วน้ำตาเหล่านี้เนี่ยก็จะไปรวมกันที่แม่น้ำเหล่านั้น นะ ต่อมาก็จะมีแม่น้ำสติสนะครับน่าจะรู้จักกันดีแม่น้ำแห่งความเกลียดชังแล้วก็แม่น้ำแห่งคำสาบานอีกด้วยนะครับเป็นแม่น้ำที่เอาจริงๆแล้วพวกวิญญาณเนี่ยจะต้องพบเจอมาตั้งแต่ตอนที่ลงมาในนรกเลยเพราะว่าจะไปเจอแครอนคนแจวเรือนะครับ ที่พายเรือข้ามแม่น้ำสติชอยู่ นะครับ ต่อไปก็จะไปขึ้นท่าเรือนะครับที่แม่น้ำอะคีรอนนะครับแม่น้ำแห่งความเศร้าโศกความทุกข์และความเจ็บปวด นะครับก็จะเป็นแม่น้ำที่ไหลมาประจบกันอยู่ในทาราลัสนี้ด้วย และสุดท้ายที่ขาดไปไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับก็คือแม่น้ำลีทีนะครับแม่น้ำแห่งการหลงลืมนะครับก็ถือว่าเป็นแม่น้ำที่สำคัญมากๆกับนรกแห่งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน นะ สำหรับพวกที่ทำผิดนะครับพวกที่ทำผิดเนี่ย เวลารับโทษอ่ะจะรับโทษยังไงกันบ้าง นะครับ การรับโทษเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าคนที่ลงโทษเนี่ยจะมีอยู่3คนที่โดดเด่นมากๆก็คือภูตพยาบาทหรือจะเรียกว่าเหล่าฟิลลี่ นะครับขอภาพฟิลลี่ชัดๆหน่อยครับ เหล่าฟิลลี่เนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะเป็นโหเทพยุคดึกดำบรรพ์เลยนะครับที่มีนิสัยดุร้ายนะครับมักจะแต่งตัวด้วยผ้าสีดำหรือบางครั้งเนี่ยก็ออกมาในลักษณะของความเป็นปีศาจ นะครับจะมีลักษณะใบหน้าที่มีความคล้ายสุนัขลิ้นยาวถึงกลางอกนะครับในตากลวงโบแล้วก็มีลักษณะของงูพิษพันยัวเยี้ยอยู่บนศีรษะ นะครับคิดภาพงูยัวเยี้ยไม่ออกคิดภาพเมดูซ่าเอาก็ได้ นะครับ มีลักษณะของความที่เป็นปีกค้างคาวกรงเล็บเหยี่ยว นะครับมือหนึ่งถือขวานอีกมือหนึ่งถือคบเพลิงนะครับรายละเอียดคือเยอะมาก นะ สิ่งที่พวกเธอทำในแดนนรกแห่งนี้คืออะไรบ้างนะพวกเธอจะมีหน้าที่ขู่กรรโชกกรีดร้องใช้เล็บแหลมตะกุยไปบนทั่วร่างของเหยื่อและวิญญาณนะครับพยายามปลูกฝังความกลัวต่างๆนานา นะครับ โดยพวกเธอเนี่ยประกอบด้วย3คนเท่านั้น นะครับจะเป็นอเล็กโตนะครับอเล็กโต มิแมกกิราแล้วก็ทิซิโฟน นะครับทั้ง3คนนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป นะครับโดยคนแรกเนี่ยอเล็กโตนะครับเขาจะทำหน้าที่คือลงโทษพวก เรื่องของคนที่ทำผิดศีลธรรมต่างๆนะครับ ส่วนมิกราเนี่ยจะไปโดดเด่นเรื่องของการทำโทษผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์ นะครับหรือผู้ที่ผิดคำสาบาน รวมถึงผู้ที่ลักเล็กขโมยน้อยทำการโจรกรรมต่างๆด้วย นะครับ ส่วนสุดท้ายทีซิโฟนเนี่ยจะค่อนข้างเป็น fury ที่แบบเฉพาะทางมากๆก็คือลงโทษฆาตกร นะครับผู้ที่ฆ่าคนโดยเฉพาะเลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็น่าจะมองเห็นว่าเรื่องของการลงโทษเนี่ยก็จะมีความโหดร้ายหรือโหดเหี้ยมที่แตกต่างกันออกไป นะครับ สำหรับตัวอย่างของการลงโทษเนี่ยถ้าเป็นนรกไทยก็จะเป็นพวกปีนต้นงิ้วนะครับเอาลาวากรอกปากนะครับหรือเอาลงกระทะทองแดงนะครับให้รู้สึกร้อนถูกต้องไหม นะสำหรับที่ของ นรกกรีกเนี่ยก็จะมีวิธีการ ที่ทำโทษที่แตกต่างกันออกไปอีกนะครับแต่ที่ผมยกขึ้นมาให้เนี่ยเพราะผมเห็นว่ามันดูแตกต่างดีนะอย่างเช่นการกลิ้งก้อนหินขึ้นภูเขาทุกวัน นะครับจากนั้นเนี่ยก้อนหินก็จะตกลงมากลิ้งหล่นทับตัวเอง นะครับก็คือเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาอะแล้วจากนั้นครกก็หล่นทับตัวเองตาย พอตายเสร็จก็เกิดใหม่ นะครับหรืออาจจะเป็นถูกจับตรึงกับก้อนหินแล้วก็ให้แร้งหรือนกอินทรีมาจิกกินเครื่องในทุกวันจนตาย รูปแบบนี้จะเหมือนกับการลงโทษโพรมีธีอุสของซุสนะครับเหมือนกันเป๊ะเลย ต่อมาก็อาจจะเป็นเรื่องของการ ผูกดวงวิญญาณนี้เนี่ยไว้ใต้ก้อนหินยักษ์ นะครับแล้วอยู่ดีวันดีคืนดีเนี่ยอยู่ดีก้อนหินก็จะตกลงมาตุบ ทับวิญญาณดวงนั้นอะตายอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอาก้อนหินไปผูกใหม่ <laughs> นะครับรอคอยวันที่มันจะตกลงมาแล้วก็ทับวิญญาณดวงนั้นแตกสลายอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายนะครับบางคนบางดวงวิญญาณอาจจะถูกผูกกับล้อเกวียน นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะมีพวกปีศาจนะครับปีศาจในโลกวิญญาณในนรกนะครับมาจับล้อเกวียนแล้วหมุน นะครับ หมุน หมุนเหมือนอะไร หมุนเหมือนเล่นรูเล็ตอะครับหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับเวียนหัวตาย หรือบางครั้งก็บอกว่า คือมันเป็นลักษณะของความทรมานอะนึกออกใช่ไหมนะครับเขาก็ชาวกรีกก็สรรหาความทรมานเหล่านี้เนี่ยมาเขียนเอาไว้อยู่ในวรรณกรรม เรื่องของนรกเหล่านี้ นะ ซึ่งพอเป็นแบบนี้เสร็จปั๊บนะไอ้พวกที่ ตายแล้วแล้วรู้สึกว่าแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วขอให้ฉันได้พ้นโทษตัวนี้เหอะนะครับให้ฉันไปเกิดใหม่เอาก็ได้ นะดวงวิญญาณไหนที่คิดแบบนี้ได้เนี่ยเขาก็จะให้ดวงวิญญาณนั้นไปขอขมานะครับต่อแม่น้ำโคคิทุสนะครับแม่น้ำแห่งความคร่ำครวญแล้วก็แม่น้ำแห่งน้ำตา จากนั้นก็ไปตายอีกครั้งหนึ่งที่แม่น้ำแห่งไฟเฟลจิทอน นะครับ และถ้าคำขอนั้นได้อนุมัติขึ้นมาก็จะให้เทพีมอยเรนะครับ ปั่นเส้นด้ายแห่งโชคชะตาขึ้นมาให้ใหม่ นะครับ พอปั่นเส้นด้ายขึ้นโชคชะตาให้ใหม่ยังไม่ส่งมอบนะครับดวงวิญญาณดวงนั้นจะต้องไปดื่มน้ำจากแม่น้ำลีทีเพื่อลบความทรงจำทั้งหมดก่อนแล้วจากนั้นถึงจะได้ไปเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง นั่นคือโทษทั้งหมดนะครับของในนรก เอ้า แล้วไม่มีอะไรดีๆขึ้นมาบ้างเลยหรือไงนะครับสิ่งดีๆก็มีเหมือนกันนะ สำหรับใครก็ตามเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่าความดีความชั่วมันไม่ค่อยห่างกันมากอะนะครับคือไม่ได้เป็นคนดีแบบเป็นคนดีคนดี นะครับ แล้วก็เป็นคนชั่วที่แบบไม่ใช่คนชั่วคนชั่วนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นพวกแพะรับบาปเขาใช้คำนี้นะพวกแพะรับดาบหรือพวกเด็กๆที่ แพะรับบาปหรือว่าพวกเด็กๆเนี่ยนะครับที่แบบ ยังไม่ได้ทำดีหรือทำชั่วเลยนะครับคนเหล่านี้เนี่ยจะถูกส่งไปที่ดินแดนที่มีความเป็นกลางนะครับหรือแอดโฟเดล นะครับเขาบอกสถานที่นี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยดอกไม้ นะครับความสวยงามนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยพวกเขาก็ต้องดื่มน้ำจากแม่น้ำลีทีก่อนอีกเช่นเดียวกัน เพื่อให้เขาเนี่ยลืมอัตลักษณ์ของตัวเองไป นะ แล้วก็ ไม่ให้มีคน ทำบาป ในนั้นนะครับไม่ให้มีคนจำเรื่องเลวร้ายในนั้น ทุกคนในแอฟโฟรเดลจะมีแต่วิญญาณที่ดีวิญญาณที่งดงามวิญญาณที่แบบ สดใสน่ารัก นะครับ คือไม่มีความทรงจำใดๆอ่ะแบบนี้แหละครับ นั่นคือลักษณะของแอฟโฟเดลนั่นเอง นะ ลักษณะของแอสโฟเดลเนี่ยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนพื้นที่นะครับเป็นเหมือนสวรรค์แล้วก็เรียกว่าสวรรค์กันละกันสวรรค์ของทุกคน ที่ไม่ใช่วีรบุรุษ นะครับแต่ถ้าพวกวีรบุรุษเนี่ยจะถูกส่งไปที่อีเลเซียมแทนครับ อีเลเซียมก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะ ไม่เหมือนกับแอสโฟเดลนะแอสโฟเดลกับอีเลเซียมแตกต่างกัน ทีนี้มาที่เอเลเซียมกันบ้างนะครับ อีเลเซียมเนี่ยนะครับก็จะบอกว่า พวกวีรชนวีรบุรุษเนี่ยก็จะมาอยู่ที่อีเลเซียมกันทั้งหมด ความแตกต่างของอีเลเซียมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าอีเลเซียมเนี่ยจะเป็นดินแดน ที่ไม่มีฝน ไม่มีพายุ ไม่มีหิมะ นะครับไม่มีสิ่งที่ไม่ดีอยู่ในนั้นเลย นะครับต่อมาคือเป็นดินแดนที่มีแต่ความสุขมีแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็มีทุ่งหญ้าเขียวขจีนะครับมีเสียงดนตรีมีเสียงร้องเพลงมีการร่ายรำหรือการเต้นรำอยู่ตลอดเวลา นะครับ หลายๆคนถามว่าเอเลเซียมอยู่ในนรกไม่ใช่หรอทำไมถึงมีดวงอาทิตย์ล่ะ นะครับเขาบอกว่าเอเลเซียมมีดวงอาทิตย์เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็มีดวงดาวต่างๆเนี่ยเป็นของตัวเองด้วยอีกเช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าเอเลเซียมจะต้องมีทั้งกลางวันแล้วก็มีทั้งกลางคืนด้วยนะครับ คนหลายๆคนเนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นดินแดนแห่งคำอธิษฐาน นะครับ ซึ่งแอสโฟเดลกับเอลิเซียมเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันแบบนี้นี่เอง ถ้าหากเป็นเรา นะครับเป็นมนุษย์เป็นหมอเมด นะครับถ้าหากตายไป เราจะได้ไปอยู่ที่ไหน นะครับแอสโฟเดลหรือเอลิเซียม นรก <laughs> ทาทารัสแน่ๆเลยไม่น่าได้ไปหรอกแอสโฟเดลกับเอลิเซียม ใช่ไหม นะครับคือด้วยเราอ่ะไม่ใช่ในยุคนี้มันไม่ได้มีวีรชนแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะได้ไปอย่างมากที่สุดถ้าโชคดีนะถ้าโชคดีก็จะได้เป็นแอสโฟเดลนะครับแต่ถ้าคิดว่า ปกติก็คงได้ไปทาทารัสนั่นแหละใช่ไหม โทษฐานอะไรโทษฐานหลอกทุกๆคนซื้อไพ่บ่อยเกินนะ <laughs> นะครับใช่ไหมใช่ไหมแบบนี้ลงทาทารัสแน่เลยอ่ะเสียใจ อ่ะ นะครับ ซึ่งลักษณะของนรกของกรีกเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณนี้แหละนะครับเหมือนวันนี้เราได้แบบได้ไปท่องทัวร์นรกเลยถูกต้องไหมนะครับโหแบบตั้งแต่ ลงมาในนรกนะครับพิพากษา เจอศาลนะครับมีการอุทธรณ์เสร็จเราจะขึ้นนรกขอโทษทีขึ้นสวรรค์หรือลงนรกนะครับสวรรค์ของที่กรีก จะไม่ได้อยู่บนสวรรค์คือโอลิมปัสเพราะโอลิมปัสอยู่ได้เฉพาะเทพเท่านั้น นะครับพวกมนุษย์หรือวีรชนห้ามไปอยู่ นะถ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาอยู่ที่แอฟโฟเดลไปแต่ถ้าเป็นวีรชนขึ้นมาให้ไปอยู่อีเลเซียม นะครับเข้าใจตรงกันนะ สำหรับ Judgment เนี่ยนะครับ Rider Waite Smith เนี่ยเป็น ใน Rider Waite Smith เนี่ย Judgment เป็นไพ่ที่เข้าใจยากยังไง นะครับ ในกรีกนะครับในกรีกหรือ PythiaTarot ก็คงจะเป็นประมาณนั้นเพราะความหมายเหมือนกันเลยนะครับ Judgment Day ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะครับความรัก การเงินหรือแม้แต่สุขภาพ นะครับ การงานถ้าคุณทำดีเจ้านายก็เอ็นดูถ้าหากทำไม่ดีเจ้านายก็เตรียมไล่ออกนะครับ หรือ ความรักถ้าหากทำดีก็รักยืนยาวถ้าหากทำไม่ดีก็โดนเลิก อะไรประมาณเนี้ย นะครับเป็นลักษณะของไพ่ที่ จะว่าแปลง่ายก็ง่ายจะว่าแปลยากก็ยาก นะครับแต่ที่เรารู้ได้ทันทีเลยก็คือในชีวิตตอนนั้นอ่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแน่ๆ ขึ้นอยู่กับคำตัดสินครั้งนั้น นะครับ นั่นก็คือทั้งหมดของไพ่ Judgment ครับ สุขภาพนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลตัวเองดีไหมนะครับถ้าหากเราดูแลตัวเองดีทานอาหารครบ5หมู่นะครับหรือถ้าใครบอกว่าอยากจะสวยนะครับคุณก็อาจจะต้องประทังผิวเพิ่มเติมนะหรือถ้าบอกว่าเกิดมาแล้วหน้าฉันดูไม่ดีเลยก็ไปศัลยกรรมได้ครับ Judgment คือทำอะไรได้อย่างนั้น นะไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยมันจะมีผลอะไรที่เข้าใจยากเลยนี่แหละคือการแปลง่ายๆของ Judgment ครับ